เข้าใจว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะมีความรู้สึกว่าการแนะนำนี่ดุเกินไป แต่ความจริงเขาได้โปรดทราบ ว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนานี้มี4ระดับด้วยกัน คือ1ระดับสุขวิปัสสโก แบบนี้ทำแบบสบายๆไม่มีอาการเคร่งเครียด แต่ก็เป็นผลดีในการที่จะเข้าถึงมรรคผลได้ง่าย ตั้งแต่เตวิโชชลพิญโยปริสัมภิทัปปัตโต สามระดับนี้จะทำกันแบบสบายๆไม่ได้ ก็ต้องว่ากันเคร่งเครียด ถ้าจะพูดกันไปตามความจริงแล้วการเจริญสมาบัติ8ก็อยู่ในขั้นของการเจริญเตวิโชนั่นเอง อารมณ์เครียดนี่ยังไม่มาก แต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปเจริญด้านกสิณ10เพื่อทำอภิญญาสมาบัติ จะหนักกว่านี้มาก ฉะนั้นปฏิปทาที่จะทำเพื่อสมาบัติ8ก็มีอาการไม่ต่างกับ ทำเพื่อวิชา3เพราะสมาบัติ8ทำเพื่อปฏิสัมภิทาญาณ แต่เห็นว่าอาตมาพูดรู้สึกว่าจะให้เร่งรัดให้เคร่งเครียดมากเกินไป ทำหนักก็มากเกินไปเขาโปรดทราบ ว่าพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนั้นเป็นพระอรหันต์ขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา ในด้านที่มีความสามารถ สำหรับการตัดกิเลส อรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกติวิโชชลพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตย่อมตัดกิเลสได้เสมอกัน มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอกัน แต่ถ้าว่า ความรู้พิเศษหรือความสามารถพิเศษนั้น ขั้นวิชาสามมีความรู้พิเศษดีกว่าสุขวิปัสสโก อภิญญา6มีความสามารถดีกว่าวิชาสาม ปฏิสัมภิทัปปโตปิทัปปโตหรือว่าปฏิสัมภิทาญาณ ย่อมมีความรู้พิเศษความสามารถพิเศษคลุมทั้งหมดแล้วก็ทรง พระไตรปิฎกคือมีความรอบรู้ในพระไตรปิฎก ฉะนั้นแต่ว่าการฝึกจริงๆในอภิญญา6ฝึกหนักกว่ามาก ทีนี้ก็มาคุยกัน ถึงเรื่องที่จะปฏิบัติต่อไป